สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามาดู Skyline ในงาน WEKFEST กันนะครับ เริ่มที่คันแรก
คันนี้เป็น R32 ครับ ชุดขยาย RB30
ชุดขยาย HKS พันม้าต้องมีแน่ๆนะครับ แต่คันนี้ความพิเศษของเขาก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะเห็นโชว์ในโตเกียวออโต้ซาลอนเมื่อช่วงต้นปีนะครับ ภายใน SPG โคตรเดือด Alcantara ทั้งคัน โคตรสวย สวยมาก โคตรสุดอะ สุดกว่าคันนี้แม่งไม่มีอีกแล้ว เดือดจัดแล้วแบบมาในสีของเหมือนของซีจูนเลยนะฮะ ดูดิคาร์บอนไฟเบอร์ทุกชิ้น หางหลังคาร์บอน กาบข้างคาร์บอน เหมือนจะเป็นงานหุ้มเหมือนกันนะ แต่หุ้มออกมาได้สวยมากๆนะครับ เรียกได้ว่าอะไรที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ได้พี่แกทำหมด นี่ครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลย คันนี้ต้องบอกว่าโหถ้ามาวิ่งในไทยโคตรสวยเลย สีมันแบบออกแนวเหลือบๆหน่อยดูเทอร์โบดิ กาเรตสเปคนี้เดือดจัด RB30 ครับ มีลายเซ็นด้วยของใครก็ไม่รู้ <laughs> ก็สำนักเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็น Skyline นะครับ ตัวนี้น่าจะ 33 นะ RB26 สีฟ้านะ ยังเป็นเทอร์โบคู่อยู่นะครับ คันนี้เหมือนเป็นคอนเซปต์ของทางร้านนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้คาร์บอนเยอะเท่าคันที่แล้วแหละ นี่ดูล้อดิโอ้โห center lock ด้วย โคตรสวย และออฟอย่างลึกรัดกับโตโยไทนะครับ คันนี้เขาไม่ได้เปิดข้างในนะครับ ดูเส้นสายข้างนอกดีกว่าครับ สีโคตรสวย ทรงโคตรได้ แม่งสุดยอด วิ่งหลังนี่คือมันค่อนข้างลงตัวนะ คือดำกับม่วง โอ้โห ใช่เลยแบบ ดูล้อดิ และออฟลึกกำลังพอดีกับเบรก Brembo ใช่ไหมนี่ Brembo โอ้โห ส่วนล้อของคันแรกนะครับ ก็จะเป็นล้อสีทองนะครับ รัดกับยาง R ตอง8เหมือนกันครับ สวยมาก center lock เหมือนกันนะคันนี้ แล้ว fitment คือดีจัดๆเลยอะ โอ้โห พระเจ้า ดูล้อหน้าครับ เนียนกริบ อันนี้เบรกยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะฮะ อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ของคนดังครับ BCNR 33 นะครับ ก็คือที่เราเคยไปถ่ายเขาที่ไดโกกุ Parking Area อันนี้ก็เปลี่ยนล้อมานะครับ เพราะตอนนั้นเราไปถ่ายเป็นล้อขาว อันนี้ใส่เป็นล้อ Nismo นะครับ เป็น 33 ล้อ Nismo มี Aero Part เพิ่มเติมนะครับ เพื่อทำให้ลิ้นมันดูเตี้ยนะครับ คันนี้เหมือนจะเป็น Air Suspension นะ Brakes Nismo นะครับ โคตรสวยเลย อันนี้ก็เป็นคนดังของทาง Instagram เหมือนกันนะ คันนี้ก็เห็นรถแล่นอยู่ใน ตามสื่อต่างๆมากมายนะครับ เจ้าของก็เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ คันนี้เหมือนจูนไว้ประมาณ 400 กว่าตัวเกือบ 500 มั้ง ทรงสวยมาก และสีคือแบบ ฉ่ำจัด โอ้โห diffuser หลังโคตรเอา มันฉ่ำอะเนาะ คันนี้ก็เป็น GTR R33 แต่คันนี้จะออกแนวแบบ VIP หน่อย เป็น NA แล้ว 6 ลิ้นไปเลย RB 26 ครับ โล่งๆ clean clean สายของบ้านเขาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเรียกว่า stand ได้นะ คือเอา R33 มาทำ stand แบบ VIP ชอบล้อเขามากเลยดูดิ เราไม่มีทางเห็นล้อแบบนี้ในไทยแน่นอน ในบอดี้ R33 กับเบาะบาย มีล้อจริงอยู่ข้างในครับ นี่ล้อโชว์ สีช่ำๆฮะ ดูข้างหลังสักนิดนึง โอ้โห แล้วจอดคู่กับ 32 2 คันเป็นสีขาว โคตรสวยเลยครับผม ตัวนี้นะฮะ ก็เป็น D39 นะครับ นี่เจ้าของก็เขียนมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ สวยมากครับ คันนี้ R33 ต่อกันด้วย GTR R32 นะครับ คันนี้ก็มาในลุคคลีนเหมือนกัน ภายนอกสีขาวนะครับ ตัดขอบด้วยล้อสีเทา นี่เป็นล้อเรนะครับ เบรก Endless Monoblock นี่ครับ สเปคเครื่องก็อยู่ตรงนี้เลย เบาะบาย ภายในทำเหมือนรถแข่งนะครับ หรือชุดหลังออกนะครับ ชุดหน้ายังพอมีอยู่นะครับ พวงมาลัย OMP ก้านยกนะครับ เป็น Alcantara นะ ชุดใดก็มีเบรกมือ Alcantara นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็คลีนนะครับ ตรงนี้ ทำ roll bar 6 จุดนะครับ เนียนๆครับของ R32 สวยมากครับ คันนี้ โอ้โห เนียนจริงๆ แบบลุคมันดูได้นะ มันคลีนแบบคลีนจัดๆเลยมาต่อกันอีกคันครับ อันนี้ก็เป็น 32 เหมือนกันนะครับ คันนี้ 32 แต่ว่าตัวล้อเนี่ยเหมือนจะใส่ล้อของ ทรงแม่งเหมือน BBS นะ โอ้ย Wilwood ด้วย แต่ไม่น่าใช่ล้อ BBS นะครับ ขอบเงาโครเมียมสวยจัดเลย ทรงรถแข่งเหมือนกันครับ roll bar คันนี้เหมือนจะ 6 จุดเหมือนกัน แต่ทรงเขาเตี้ยนะ แล้วก็ body part เนี่ยมีการทำมานะครับ ถ้าใครรู้ว่า body part อะไรก็คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ ผมก็ไม่เชี่ยวจริงๆฮะ สวยมากครับ โคตรจะ clean พวงมาลัย OMP ใช่ไหม OMP ก้านยกแต่ Nismo โคตรจะ clean มีกันสาดตัวหายากด้วยสเปคก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อกันอีกคันครับ คันนี้เป็น R32 นะครับ ค่อนข้างจะทรงแบบ custom นะครับ ด้วยฝากระโปรงเลย โห เทคนิคนี้เราไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ คือเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะ ในชีวิตเลยนะ โอ้ body part คือค่อนข้างจะเหมือนจะตีโป่งให้มันใหญ่กว่าเดิม คิดว่าน่าจะเป็นโป่งไฟเบอร์นะ เพื่อรับกับล้อที่ใหญ่มากนะครับ ทรงล้อโคตรดีเลยดูล้อดิ กับเบรก LS W Work ทั้งใจ โอ้โห ขอบน่าจะมีสัก 19-20 อะ ใหญ่ขนาดเนี้ย body part คือได้มาก คือเหมือน 32 เบ่งกล้ามอะครับตอนเนี้ย ได้เหมือนกันนะ วิงหลัง GTR เป็นสีดำนะครับ สวยมาก ออปชั่นด้วยนะครับคันนี้ เหมือนลงในนิตยสารเหมือนกันนะครับ ภายในก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่ครับ เก็บเดิม ภายในก็พวงมาลัยโมโม่นะฮะ หน้าจอเหมือนทำ stand alone มาแล้วนะครับคันนี้ โห เบาะโคตรเดือดนะครับ Recaro ตัวนี้ก็คู่หนึ่งก็มี 600,000 น่าจะต้องมี <laughs> ราคาถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ SPG 2 โคตรแพง โคตรสวยเลยอ่ะ อยากให้บ้านเรามีแบบนี้สักคันหนึ่งกันนะ ได้ไหม แล้วดู fitment ของเขาดิ โป่งแม่งโคตรใหญ่เลยอะ โป่งอลังการนะ ถ้าเทียบกับคันข้างๆ อันนี้ก็เป็นดง R32 นะครับผม ใน WEKFEST นะครับ ต่อกันอีกคันครับ คันนี้ก็เป็น 33 นะครับ มาในลุคของ track นะครับ track ประมาณหนึ่งล้อ Nismo สีดำ ตัดกับ body รถสีขาว แล้วมีทำ body part มานิดหน่อย แต่ fitment ดีดีดีจัดเลย ดูล้อดิ โอ้โห ชิดกับซูมเบอร์ พอเห็นรถบ้านเขาเราก็แบบ รถเขา fitment ดีจริงๆนะ จอดโชว์นี่คนญี่ปุ่นสนใจเลย อาริกาโตสมา อีกคันก็เป็น 32 เหมือนกันครับ อันนี้วัยรุ่นนิยมครับ ล้อเร ทะเบียนอย่างโหด ยาง slick ไปเลยสิครับ รออะไร Hankook slick ไปเลยจ้า คันนี้ทรง track ครับ track day จริงๆ พวกนี้ต้องบอกว่าเขาก็เอาไปวิ่ง track day กันนะท่อออกข้างด้วย และทรงสวยๆเลย โหทรงแม่งได้ปะ ล้อใหญ่ ยางอ้วนๆ เอาไปวิ่ง track day แต่ว่าเซ็ต fitment มาโชว์นะเบรก Brembo นะฮะ ได้ว่ะ โคตรได้300อ่ะ <laughs> ยาง300อ่ะ R18 คิดดู R32 ยาง300ต้องมีแรงม้าเท่าไหร่เพื่อที่จะขับเขาไปอ่ะ นะ สวยปะ ผมมาชอบคันนี้ที่สุดเลยนะ ถ้าเอาความชอบส่วนตัว เพราะมันเป็น track mode อะที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับ ส่วนตัวชอบ clean clean คันหนึ่งก็เป็น R32 นะ คันนี้ก็ track mode เหมือนกันนะ ผมเดานะ แต่ว่ายังเป็นแบบ track mode แบบ OG อยู่ นาดี้ไม่มีอะไรโหเกียนิสโมนะครับ My GTR โห แต่ชอบคันเมื่อกี้มากกว่าท่อออกข้างแม่งเล้าดิ นี่มากับ R1R นะครับ แล้วก็ล้อซี่นะครับ เหมือนพวก Enkei เลย คันนี้จะเป็น Skyline เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นรุ่นเดอะฮะ นี่มันเครื่อง4สูบนะครับ คือเขาเรียกอะไรรุ่นพ่อของ Skyline มากับล้อ อะไรครับ ล้อเรหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะฮะ แต่คิดว่าใช่ครับ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ทำหมุดมาเหมือน W Work หรือ Ray ผมก็ไม่ชัวร์ แต่สวยมาก ดู fitment เขาสิ สับขอบไปเลย คันนี้ต้องถุงลมแน่นอนครับ เพราะว่ายางดึงขนาดนี้ 195 4 56 นะครับ Skyline R30 มั้ง ท้ายแบบนี้ เหมือนรถของพี่พีสีภาคนะฮะ ไฟหลังดำด้วย ท่อเหมือนโบโซโกกุ ดูภายในกันสักนิดหนึ่งกินกินเลยครับ นี่ครับ ข้อมูลเป็นประมาณนี้นะฮะ สวยมากครับ คันนี้ Skyline NA ด้วย มาถึงสายอนิเมะมากครับ อันนี้ก็33ครับ อารมณ์แบบอิตาชะนะ Macross Delta แล้วก็มาในทรงแบบฟลัตหน่อย จอดข้างๆกันเลยครับเมื่อกี้ ใส่ล้ออะไรเอ่ยโหสีสวยจังเลย อันนี้น่าจะ W Work นะครับ กับเบรก Brembo นะฮะ ถุงลมเหมือนกันแหละดูจากทรง สวยจริงๆ บ้าไปแล้ว อิตาชะเต็มลำนะครับลำนี้ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ดูทรงดิ โหวิ่งหลังโคตรเดือด diffuser หลังยังดุ ออฟเซ็ตข้างหลังนี่คือแบบลึกสุดใจ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบอะไรที่มันลึกสุดใจจริงๆนะ 30 ต้องมีอ่ะ ผมว่าขั้นต่ำเลยอะ หน้าหลังด้วยปะเนี่ย แต่มันลึกดีเหมือนกันนะ เขาก็แต่งรถกันเดือดเหมือนกันว่ะ เอาจริง นี่คันนี้คือโอ้โหมันสาย drag เลยนะ 33 RB 26 ท่อออกอย่างนี้ จังซี่ HKS Power น่าทำไส้แล้ว ล้อเรนะครับ ทรงแบบ drag อะ drag อะ ภายในก็ยังคงเดิมอยู่นะครับของ Skyline นะครับ ล้อหลังก็คือยาง slick ไปเลยจ้า คือทรง drag อะครับ นี่ครับ ดูโหข้างในแม่งมีปั๊มติ๊ก2ตัว ใช่ไหมใช่ปั๊มติ๊กป่ะหรือถุงลม ผมว่าปั๊มติ๊ก แต่รื้อหมดแล้วทรง drag เวอร์ เดือดจัด ดูภายในสักนิดนึง ก็ยังเดิมอยู่นะ นาดี้ พรมนิสโมเบาะบาย นี่ครับ ข้อมูลรถประมาณนี้ step 2นะครับ 2.8 step 2 หมวกเหมือนกันนี่นะ อ๋อ คันนี้ขยายแล้วนะฮะ 315 30 18 โอ้ มาถึงอีกคันนะครับ คันนี้ผมก็ชอบนะ ให้เป็นอันดับ2เลย R32 นะครับ คันนี้ก็สวยครับ ขอไปดูคันนี้ก่อน R32 สวยจัด สวยจัดเลย นี่มาดูแบบนี้บ้างดีกว่า 33 ล้อเหมือนล้อแมงมุมนะ รัดยางโตโยต้า part Rocket Bunny นะฮะ เต็มระบบ โหวิ่งหลังนี่สวยมาก Rocket Bunny Pandem GTR โป่งหลังอย่างสูด โป่งเย็บไปเลย น่าจะยาง300กว่าเหมือนกันนะอันเนี้ย โอ้โห และสีแบบฉ่ำๆ คุมโทนข้างในด้วย roll bar นะครับ สีเดียวกับล้อนะฮะ ลึกสุดใจ ฝาคาร์บอนนะครับ ทรงแข่งเหมือนกันนะ part แม่งโคตรเดือดเลยอะ นี่ถ้ากองมากกว่านี้นี่โหเดือดเลยคันนี้ สุดยอดครับ สวยมาก สวยมาก นี่ขอดู R35 บ้างนะครับ คันนี้ก็ขยาย body part มาเหมือนกันนะฮะ ผมส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น Rocket Bunny นะ เบาะบายไปแล้วนะ นี่ครับ ข้อมูลก็จะประมาณนี้แหละครับ โอ้โห BBS ว่ะ ถุงลมซะด้วย อย่างกองอย่างสวย โคตรดุเลย สวยมากดูชุดหน้าดิ แล้วสียังเงาอย่างฉ่ำ <laughs> รัดกับยาง R1R นะครับ fitment แม่งโคตรดี ดู fitment ล้อหลังครับ ลึกสุดใจออฟ-40 น่าจะต้องมี ดุเกินพี่ชาย คือผ่านไปใครก็มอง คันนี้ครับ สวยมากเลย คันนี้เป็นสีเขียวนะครับ ออกแนวเป็น military นะครับ แต่ว่าล้อโครเมียมทั้งคันนะ เหมือนจะใส่เดสมอนเลย แต่ไม่ใช่เดสมอนเว้ย ล้ออะไรวะ โอ้34 นะครับคันนี้ เดินอินเตอร์มาอย่างดุ ทรง clean clean อันนี้ก็อีตาชาอีกคันครับ อีตาชาคันนี้ล้อเรย์ โอ้แต่ทรงเหมือน track day แล้วนะครับ เบาะบาย roll bar 6 จุด น่าจะเป็นไทเทเนียมนะฮะ โอ้โห เต็มพลังครับคันนี้ body part aero part เทอร์โบเดียวแล้วนะฮะคันนี้ ทำ step มาผมว่าน่าจะมีสัก400 บวกๆ ข้อมูลเขาในประมาณนี้เลย มากับตัวละครตัวนี้นะครับ สวยมากครับ เห็นได้น้อยมากนะครับ รถที่เป็นลายการ์ตูนแล้วก็อยู่ในสกายไลน์นะครับ ในไทยน่าจะมีของจาเรนอยู่คนเดียวมั้ง <laughs> เท่าที่ผมเห็นนะ วิ่งหลังอลังการจัด โคตรสวย พระเจ้า body part แม่งสวยเกิน ดูล้อสักนิดหนึ่ง รัดกับยางโพทันซ่า Bridgestone นะครับ ก็เป็นลายสปอนเซอร์ของเขานะ สวยงามครับ โอ้โห คนญี่ปุ่นมันสุดจริงเว้ย รายละเอียดของรถก็ประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะฮะ GTR R32 W Works นะครับ clean ไหม clean นะ เหมือน body part อะไรเนี่ย ใครรู้เมนด้วยนะครับ อยากรู้จริงๆ เอ้ย ไม่ใช่เว้ย นึกว่าล้อ W Work ไม่ใช่ W Work เว้ย รถโคตรเนียน ล้อเป็นโคนิก สวยเกิน ถ้ามีโอกาสนะครับ แนะนำว่า ลองไปดูสักครั้งนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ JDM นะครับ WEKFEST JAPAN นี่ของจริงเรื่อง JDM เลยนะครับ คือต้องบอกว่าเราอาจจะถ่ายไม่ครบแล้วเพราะรถมันเยอะมาก